ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมสสเท้งเนาะวันนี้มาลงพื้นที่นะครับ เมื่อวานฝนตกหนัก นะน้ำท่วมหลายจุดนะครับก็วันนี้ก็เลยมาดูปัญหาน้ำท่วมที่หมู่บ้านชัชดา
ครับผม
นะครับอันนี้ก็พี่เป็ดนะครับเป็นชุดเป็น
พนักงาน เจ้าหน้าที่งานระบายน้ำ
อ่า อ่า
ของแขวงบางไผ่
ครับ
แขวงที่ว่าจัดการในหมู่บ้านชัชดาแล้วก็
ครับ
ทางแขวงบางไผ่ทั้งหมดนะครับที่รับผิดชอบอยู่ยันมาถึงหมู่บ้านเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
อันนี้เครื่องตัวนี้ก็กำลังจัดทำอยู่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำ
ได้ได้เลยได้เลยได้เลย ก็ตอนนี้มีปัญหาเรื่องเครื่องสูบน้ำนะครับที่ ยังสตาร์ทไม่ติดมีปัญหาเรื่องแบตด้วยแล้วก็เติมน้ำมันด้วย นี่สภาพ ตรงหมู่บ้านชัชดานี่ก็จริงๆท่วมมาเป็นสิบสิบปีแล้ว นะครับก็สภาพพื้นที่ต่ำข้างในหมู่บ้านก็ถนนเขาก็ยกให้เป็นของสาธารณะหมดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับ งบประมาณมานะครับทราบว่าถ้าจะทำทั้งหมู่บ้านเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่ใช้งบประมาณสามสิบล้าน นะครับก็แต่ว่า อาจจะต้องแบ่งกันทำนะครับเพราะว่าถ้างบก้อนใหญ่เกินไปเนี่ยก็จะขอเอ่องบประมาณได้ลำบากนิดนึง นะครับก็ วันนี้พอดีพี่อำนาจก็ลงหลายจุดเหมือนกันครับเมื่อวานฝนตกหนักในเขตบางแครถติดกันทั่วกรุง นะครับก็แยกย้ายกันทำงานฮะวันนี้ผมก็เลยมาก่อนจะเข้าไปทำภารกิจอื่นก็เลยแวะมาดูพื้นที่นิดนึงพอดีได้รับแจ้งมาทางเพจ นะครับ ข้างในเมื่อกี้ก็ได้รับทราบข้อมูลจากพี่เป็ดนะครับก็ทราบว่าข้างในมีเครื่องสูบน้ำประมาณสามเครื่องนะครับสองเครื่องด้านในเนี่ยก็กำลังทำงานอยู่แต่วันนี้เครื่องที่อยู่ด้านนอกนะครับที่จะดูดน้ำลงตรงสายสามเนี่ยถนนด้านหน้านี้คือพุทธมณฑลสายสาม นะครับเครื่องสูบน้ำยังไม่ทำงานสวัสดีครับออกมาจากข้างในหมู่บ้านเหรอฮะ
กำลังเพิ่งจะเข้าไป
อ๋อเพิ่งจะเข้าไปไปส่งของ
ครับผมส่งไม่ได้เลย
ส่งไม่ได้เลยลำบากเลย
แค่ตรงเครื่องประสานเนี่ยแหละ
โอ้แล้วเข้าไปยังไงอ่ะ
ก็คงไม่ได้ต้องเสียให้ตังค์เขา
โอเค ก็นะครับพนักงานส่งของเซเว่นก็บอกเข้าไม่ได้หมู่บ้านชัชดานี่ท่วมจริงครับหนักหนักจริงท่วมมาเป็นสิบปีแล้ว นะครับ สวัสดีคุณน้อยหน่านะครับ ก็จะเห็นว่ารถที่เข้าออกได้อย่างเดียวก็มีแต่รถกระบะ นะครับ เมื่อวานนี้ตกกันทั้งคืนผมก็ได้ไลน์เด้งได้ inbox เด้งมาทางเพจนะครับ เออ พี่อำนาจเองก็เหมือนกันบอกว่าเป็นหลายสิบเคสเลย นะครับ ก็เมื่อกี้ได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ครับเบื้องต้นก็คิดว่าเดี๋ยวเอ่อประมาณ สัก สามสี่ ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวถ้าสตาร์ทเครื่องสูบน้ำติด นะครับก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงน่าจะยุบ อ่านี่ก็พ่วงแบตกับรถ
แต่ตอนไหนไม่ว่า ว่าใกล้ไปว่าว่าตรงนี้ ใช่ไหม ว่ามาแบบ ขอหัวนะ ขอขอหัวก่อน มีลูกเดียวก็ติดที่สองลูกก็ไม่ติดใส่เครื่องมันเนี่ย ใจใส่ด้วยนะ ตั้งเหลือน้อยเลยผมเนี่ยเราลองที่ใส่ใส่กันจบแล้ว
ก็เข้าไปไม่ได้จริงๆนะฮะก็เมื่อกี้จริงๆตอนก่อนที่จะมาจุดนี้เนี่ยก็พยายามจะวนเข้าทางถนนบางแวก จริงก็เข้าได้เข้าออกได้สองเส้นทางหลักๆนะครับตรงเส้นบางแวกเนี่ยก็ท่วมสูงเหมือนกันนะครับรถเที่ยวมาเข้าไม่ได้ นะก็เลยลองวนมาทางเข้าฝั่งทางสายสามดูก็ท่วมหนักเหมือนกัน ครับ สวัสดีครับพี่ ขออนุญาตครับผมเท้งครับสสบางแค ครับผมจุดนี้พี่เล่าให้ฟังนิดนึงท่วมประจำถูกไหม
ผมไม่ไม่ไม่ได้อยู่นี่ประจำครับ
ไม่ได้อยู่นี่ประจำเป็นพนักงานที่นี่แต่ว่าในซอยนี้ก็
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
มามามาดูรถ
อ๋อมาดูรถอ๋อพี่มาจากที่ไหนครับ
มาจากเออเนี่ยลูก ลูกกองทะเลครับ
อ๋อ
ใช่ที่
อ๋อ โอเค ได้ครับ แล้วแถวบ้านพี่ท่วมไหมครับเมื่อคืน
ผมไม่กินรถเป็นตรงลายยาวๆอย่างไม่ท่วม
ยังไม่ท่วม อ๋อ ก็จริงๆถ้ามีจุดไหนที่เอ่อมีน้ำท่วมในเขตบางแคอีกก็แจ้งเข้ามานะครับช่วงนี้ก็มีนโยบายเอ่อลอกท่อนะครับลอกคลองก็เพิ่งผ่านงบประมาณไปพี่อำนาจเพิ่งผ่านงบประมาณไปได้ก็น่าจะประมาณ สามถึงสี่สิบ ล้านนะครับจัดทำโครงการลอกคลองทั่วเขตกรุงเอ่อบางแคนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็พยายามประสานเจ้าหน้าที่จากสำนักการระบายน้ำเจ้าหน้าที่จากเขตนะครับลงลอกท่อเรื่อยๆ พี่เป็ดเป็นไงบ้างสถานการณ์
ไม่ติด
ไม่ติด
หรือว่าไปเอาแบตผมมานะ วิ่งไปเอาแบตมา เดี๋ยววิ่งไปเอาแบต แบตเตอรี่ใหม่
แบตเตอรี่ยืม
พวกนี้ตอนนี้มันเป่าแล้วก็ข้อใดมันใหญ่ไฟไฟไม่เป็นไม่ค่อยติดติดยาก
ครับ อืม
ตัวเนี้ย มาพวกสองลูกลูกเดียวก็ไม่ติดแล้วนั่นมา
เดี๋ยวไปถอดแบตข้างในออกมา
เดี๋ยวไปเอาไปเอา ไปเอาแบตเตอรี่
อืม ยืมร้านข้างๆมาก่อนได้ไหมเนี่ย
แบตเตอรี่ข้างใน
แบตมันสิบสองโวลต์
สอง สองลูก
น่าจะร้อยแอมป์
ร้อยแอมป์
มาก้อยนั่งมานี่ก็ได้รถจอดไว้เนี่ย
นี่ต้องวิ่งกลับไปเอาอะไรที่ เอาด้านใน
ไปเอาแบตเตอรี่ก่อนครับ
ครับ
แล้วรอครับ
อืม อันนี้ก็พามาดูท่อนะครับก็จะเห็นว่าสภาพพื้นที่ต่ำมันก็เลยต้องเนี่ยใช้อาศัยเครื่องสูบน้ำดูดมาลงตรงนี้ สวัสดีคุณโบโบนะครับตามเข้ามาดูไลฟ์สดก็จริงๆเอ่อหลายจุดเป็นอย่างนี้ครับตามนโยบายผู้ว่าที่บอกว่าเป็นปัญหาเส้นเลือดฝอยเนาะเวลาเราพูดถึงปัญหาน้ำท่วมพูดถึงอะไรกันเนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นระบบระบายน้ำอะไรที่ใหญ่โตหรอกก็เป็นน้ำท่วมหน้าบ้าน นะครับสภาพแบบนี้คือระบบน้ำท่วมสาเหตุน้ำท่วมหน้าบ้านเลยเครื่องสูบน้ำไม่ติดนี่เป็นปัญหาคลาสสิกมาก นะครับ จริงๆเมื่อวานผู้ว่าชัชชาติก็มาเยี่ยมที่เขตบางแคนะครับไปที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับไปหลายๆจุดก็อาจจะไม่ทันได้เห็นสภาพน้ำท่วมพอดีพอดีเมื่อคืนฝนเพิ่งตกหนัก นะครับถ้ามาจังหวะพอดีก็น่าจะได้เห็นปัญหาหน้างานเหมือนกัน ก็ด้านในก็กำลังรื้อเพลิงกันอยู่นะครับวันนี้ก็มาทำหน้าที่หลายอย่างอ่าสวัสดีคุณไพรัตน์นะครับตามเข้ามา สวัสดีครับพี่โบ หนักเลย ก็ยังไงเป็นการลงแวะดูปัญหาพื้นที่หน้างานครับจริงๆเมื่อเช้าผมก็มีภารกิจที่จะไป ลงพื้นที่ที่อื่นต่อนะครับแล้วก็แวะมาดูที่นี่ก่อนเพราะว่าพี่อำนาจก็ส่งข้อความเข้ามาบอกว่าจุดนี้หนักจริงๆนะครับท่วมเป็นสิบปีแล้วก็ประชาอยากจะประชาสัมพันธ์ทุกๆคนนะครับจริงๆก็มีแผนทำงบประมาณอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยโครงการใหญ่ถ้าใช้งบสามสิบล้านเนี่ยอาจจะของงบผ่านได้ยากหน่อยนะครับก็เดี๋ยวรอปีต่อๆไปอาจจะลองหั่นโครงการออกเป็นโครงการย่อยๆนะครับให้ของงบได้ง่ายขึ้น เอ่ออาจจะต้องทยอยทำนะครับแล้วก็ต้องช่วยกันสื่อสารให้กับชาวบ้านข้างในอีกทีหนึ่ง นะครับ ยังไงก็วันนี้เดี๋ยวติดตามนะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เมื่อกี้สตาร์ทไม่ติดเพราะว่าแบตอ่อนไปนะครับก็อาจจะต้องไปเอาแบตมาพ่วงอีกสองลูก นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามการทำงานของพวกเราต่อนะครับเดี๋ยวยังไงผมเอ่ออยู่กับพี่ๆเขาต่อแล้วเดี๋ยวก็ไปทำภารกิจที่อื่นต่อนะครับสวัสดีครับ